นี้มีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยมาแรงวันที่หนึ่งผู้ใจบุญเหมาร้อยจานช่วยมากินกันหน่อย้นะวัดเขาชะเมา
จ้า โอ ค่ะ
ยายเหลามีก๋วยจั๊บกับข้าวต้ม
อื
หมูกับกุ้งโอ้
ม ค่ะ
แม่ค้าสวยทั้งวันจ้า ผู้ชายได้ทั้งวันฝนตกไปหาแต่ผู้ชายจ้า สองพันไม่หยุดนะจ้าใครอยากเป็นแฟนยายเหลาติดต่อได้ที่ตามเพจนะจ้า ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอาจ้า
อืมไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอานะจ๊ะ
เออรอราชบุรีมาตั้งจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
น้ำลายไหล ผักไม่มีนะคะร้านนี้พริกกับกะเพรานะคะสามสิบค่ะ
ล้วนๆเลยจ้ะโอ้ยสามสิบค่ะ
ก็แม่ขายจำนวนเยอะ
อ
ขายเหืมือนกันหมดทุกคนใครมาไม่ลำเอียงคนมีตังค์ไม่มีกินได้ไม่มีตังค์ขอให้กินฟรี
ม ค่ะ
เราใจบุญทุกอย่างเราไม่กลัวอยู่แล้ว
ว้าวสามสิบค่ะโอ้ยน่ากินค่ะคุณผู้ชม
ว้า
อืมเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ อืม
ไปแล้วจ้าแล้ววันเดี๋ยวมาหาอีกนะ
วันที่หนึ่งมากินฟรีไหมล่ะ
อืม
ไม่รู้จักวัดเขาชะเมาเลยหนูเนี่ย
โหน้ำตกเจอวิ่งเข้าไป
อืม
เดี๋ยวไปดูร้าน
ใต้ที่ดัง
เป็นแบบโบราณโบราณชอบอะอร่อยอะ
สองตัว
ไม่เขาถ่ายไงเขาจะถ่ายไงพ่อก็บำรุง
แม่ก๋วยเตี๋ยวฮะมีกุ้งด้วยเหรอยี่ห้า
อันนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า
โอ้
โอ้ยเวลาหนูกินเห็นแล้วยี่ห้าเลย
หอมมาก
นี่แต่เขาเสียงดัง
<laughs>
ไม่รู้จักเลย ไปได้อายเขา
โอ้ยใส่ไม่ดีเลย
น้ำตาจะไหล
อย่าไหลนะนะอย่าไหลนะ
โอ้ยตายมาสองคนทำไมกินสามชามหนู
เอาอยากกินทำไมอ่ะเออ เอ
อ๋อมีเบิ้ลเบิ้ล
อถูกต้องถูกต้องต้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งสั่งสั่งมาแล้วเดี๋ยวรอนานค่ะ
เอ อ
เออถูกต้อง
ขอโทษค่ะ
ใช่
สั่งทีเดียวเดี๋ยวรอนะ
นะมึง
ร้านนี้ต้องสั่งต่อแถวไว้เลย
เดี๋ยวสักพักมึงจะถูกยา
ไม่ได้หรอกไอ้แกไม่กินหรอกขนาดลูกน้องขับมาไปโมงบอกข้าวหมดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบสั่ง
แล้วพูดอย่างนั้นไม่เอา เดี๋ยวคนเขาจะรู้ว่าเรานิสัย
เอา เอามาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนี่ย เอาหนูก๋วยเตี๋ยวอะไร
นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะ
นี่ ยี่สิบห้าแม่ถึงคิวหนูหรือยังเนี่ย
ยังจ้า
ยัง
ไหนอีกชามนึงมาคนสวย
เหลืออีกชามหนึ่งโอเค เหลืออีกชามหนึ่งค่ะ
บอกแล้วคิดจะกินต้องโทรมาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยชั่วโมงนึงอ่ะ
เขาบอกว่าขับมาไกลที่หายแล้วถามมาทำเหี้ยอะไร ไม่ใช่มึงมา ตังมีซื้อรถแต่ว่าตังแดกข้าวต้องมาหาที่นี่ใช่ไหม
แดก เอาแต่แดกข้าวเกไง
ตาย
ไม่รู้เรื่องเลย
ข้าต่อให้ปากแตกนะขโมยของกูแดกเยอะดีห่า
เนียนเนียนแม่เนียน
ขโมยยังไงขโมยเห็นน่ะ
ขอขอโทษค่ะขอโทษที อากาศชุ่มๆเดี๋ยวจะไปหาผู้ชายดีกว่าแล้วจ้า
โอ้ย
ลายไหน อุ้ย
วัตถุดิบนะคะ
แล้วจะแดกอะไรสองคนเนี่ย
ผมเอากะเพราเนื้อหมูกะเพราเนื้อสับ
เอา
ก็สับอยู่แล้วแหละ จะแดกกะเพราเหี้ยอะไรอีก นี่ไม่มีเราไปต้องจะถ่ายเอง
แม่แล้วก็ของหนูกะเพราหมูสับหมูกรอบไข่ดาวด้วยจ้า
อะไรนะ
หมูสับหมูกรอบปนกันได้ไหมแม่
ทำไมต้องสองอย่างเลยอ่ะ
หนูหิวอ่ะ
ขอขอโทษเดี๋ยวจัดให้ เผ็ดไหมจ๊ะ
<laughs> โอเคจ้า
เผ็ดไหม
เผ็ดพอดีค่ะ
มึงอยากเผ็ดมากที่บ้านมึงกูขายตามใจกูไม่สนใจลูกค้าหรอก
แม่เอาไข่ดาวด้วยนะครับ
ทอดไปเป็นแล้วไข่ดาว
ไข่เจียว
เรายิ่งแดกลำบากไม่ต้องยัดหาเรื่องมาก เดินร้านอื่นจ้ะ
อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ
ก็ไม่เอารถสิก็กูจอดไว้เนี่ยกูไม่ได้เข็นน่ะได้กูเข็นไม่ไง่
นี่ นี ได้แล้วค่ะ
แหม
อูน่ากินมากค่ะ
เจ๊รถกระบะกุญแจ หนูไม่เป็นคนขับหนูเข็นนี่
ไม่ไหนมา มาหนู
แล้วก็
ไปหน้างานก่อน
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปะ
ไปเทฐานเนี่ยตรงนี้
ก๋วยเตี๋ยวสักชามปะล่ะ
เทไม่ได้ส่งทางไป
แม่แล้วก็แบบเนี้ยหนึ่งชามของหนูอะ
เทฐาน
อะไร อีนี่
เอาของถูกจ้ะ
ทำไมคะแม่สองถุงแบบจะแดกตับคุณเนาะ
แล้วพูดว่าคุณแม่เราค่ะมีข้าวสองถุงจ้า ต้องพูดเพราะๆไม่งั้นไม่ได้กินหรอกแกข้าวเม็ดเดียว
ไม่ได้แดกไม่ได้ไม่ได้กินโอ้ยมาถูกจิจาลักษณะอะไรยี่หา
ก็ไม่เห็นเลยโทรมาจากนู่นน่ะสองชั่วโมงข้าวหมด ร้องเป็นลมหลายรอบนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเกียรติทะเลาะแก
อ้าวรวยแล้วอีหาเดี๋ยวผัวมึงเบื่อเจอกู
นะอันนี้ถึงคิวเราแล้วนะคะ นี่
ดีแม่กินพรุ่งนี้คิวเธออะเร่งไม่ได้นะโจรด่าจ้า
โอ้โห <laughs> ห้ามเร่งนะคะ ห้ามเร่ง
อ่าไม่พอใจก็ไม่ต้องแดกจ้า
<laughs>
กูไม่ได้มาสนหรอกจ้า ซื้อของแพงจะตายมีรถสักบาทแต่พี่เหลาก็ยังตรงราคาสงสารลูกค้า และชีวิตนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะขายแค่นี้แล้วจ้าไม่พอใจแดกก็ไม่ต้องยัดหานะจ๊ะ
ค่ะ
บอกได้เลยทุกคนห้ามต่อ
นี
พี่เห่ ลาลมไม่ดีผู้ชายแจกฟรีจ้า
<laughs> ยังยังมีต่อด้วยเหรอแม่ ถูกแล้วนะยี่สิบห้า
โอ้ซูจิ
<laughs>
เดี๋ยวแม่ซื้อของก็สงสารแม่ไหมแม้แต่บาทเดียวเขาไม่ลดให้แม่เลยเมื่อวานจ่ายค่าหมูไปสามพันเขาหยุด
อืม
บวชลูก
อืม
ห้าวันแม่ต้องจ่ายแบบสดสดชัวร์
อืม
แต่คนที่นี่เรื่องเยอะแม่ขายมาจนระดับนี้แล้วไม่ต้องคุยหรอกแม่รู้หมดว่าอะไรเป็นอะไร
จ้ะ
จ้าจ๋าเก็บตังค์จ้า
ยัดหาหกสิบบาททุกวันโอ๊ยฝนตกแดดก็ยังโง่ หนูนี่มาเก็บผ้าหลังบ้านให้ยายหน่อยกูจะเป็ดเร็ว หมูตก
ฝนตก
หกสิบจ้าผู้ชายจ๋า ที่เหลือเป็นติ๊บขอบคุณมากเลยจ้า ขายมายังไม่ได้ติ๊บเลยถีบแล้วกันเลยกู ปวดใจเกินแก่แล้วก็ยังมายืนรอต้องหาอะไรไม่รู้ สูงวัย
แกเหยียบออกมากันแล้ว
เหรออยากลองมันเหมือนมะพร้าวป่ะเนาะ เอาไปก่อนวันนี้เมียเผลอแล้วเจอกันตามเพจนะจ๊ะ บอกก็เลยคิดถึงเหล่าจ้า เนื้อ
อืมใช้น้ำมันหมูค่ะ
โอ้
แม่ใช้น้ำมันหมู
ผมว่าอะไรตกเวลานี้วะ
ตกทุกวันไหมแม่ที่เนี่ย ตกบ่อยไหมอ่ะ
เมื่อวานไม่ตกไม่ตกไม่มีน้ำหนู
อ๋อ จ้ะ
โอ้โหปีนี้ลำบากแน่การค้าขายก็ไม่ดีแม่ขายไม่ถูกไม่ดีแล้วมึงจะคิดอะไรวะ
อืม
กูอยากจะรู้ว่าข้าวจานขนาดเนี้ยคนยังไม่มีรัฐบาลก็เป็นแบบเนี้ยอะ
ค่ะ
หนูลองคิดดูจะอยู่กันยังไงอยู่ได้แต่แม่เหลาเนี่ยเผ็ดไหมคะ
ค่ะ
อยู่ได้แต่แม่อยู่ได้
จ้ะ
เพราะแม่ขายจำนวนเยอะ
อืม
ขายเหมือนกันหมดทุกคนใครมาไม่ลำเอียงคนมีตังค์ไม่มีกินได้ไม่มีตังค์ขอให้กินฟรี
ค่ะ
เราใจบุญทุกอย่างเราไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่งั้นจะกล้าทำโรงทานขายไปเพื่ออะไรทำโรงทาน ชีวิตสดใส เหลือกินเหลือใช้ร่างกายอย่าเจ็บอย่าป่วยเช้าหาใหม่
วัน
ความสุขของเรา
วันที่หนึ่งเลยใช่ไหมแม่
วันที่หนึ่ง
มีโรงทานโอเค
แม่ทำก๋วยจั๊บอร่อยมากดังมาเรื่องก๋วยจั๊บ
จ้ะ
ก๋วยจั๊บหม้อเบอร์สี่สิบเย็นก็ สวดมนต์เย็นก็
ข้าวต้ม
หมูกับกุ้งเบอร์สี่สิบ
อ๋อ
จัดไปชีวิตเราต้องมัน ใครจะว่าไงเราไม่ไปสนใจใคร ชีวิตเราต้องอยู่ได้ บุญช่วยเรา และที่วัดเขาจะมามีพระมานะ
นี่ของเราเนี่ยค่ะ
สามองค์จำที่วัดแม่บอกถ้าไม่มีข้าวโทรหาแม่ให้เบอร์ไว้เลย
อืม จ้ะ
สามองค์ เช้าเพลสบายมากไม่ต้องไปซื้อเขา โควิดไม่ไหวแม่ก็เลี้ยงนะแม่จ้างคนไปส่งแหละ
อืม
ตอนเพลลูกน้องแม่ไปอีปี้แม่
จ้ะ
ทั้งพรรษาผู้ใหญ่ไม่ให้เดินบาทเดี๋ยวติดโควิดแต่ถามผู้ใหญ่ไม่ได้มาดูแลพระเลย แม่ส่งเช้าให้เขาน้ำมันมอไซค์ร้อยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งตอนเที่ยงลูกน้องแม่ไปที่ เป็นทำได้นี่ไม่ทันช่วยแม่ แม่ก็ยังทำแม่ได้ เดี๋ยวไม่มีไข่ดาวเลย
อืม
เยอะมากนะครับ
หมูสับหมูกรอบนะคะว้าวน่ากินมากค่ะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ขาดตัวเพิ่มโซ่ขาย ขายข้าวหอมสุพรรณกับข้าวแข็งสุพรรณ
อืมหอมสุพรรณกับข้าวแขก
ขายหอมสุพรรณสี่ถ้วยข้าวแข็งสองถ้วยถ้ามันหอมสุพรรณอย่างเดียวมันจะผัดไม่ได้มันนิ่มไป
อ๋อจ้ะแม่
ถ้าแบบนี้มันจะพอดีเรามาด้านนี้เข้ามาข้างในมาขายตรงนี้
ไปแล้ว
ฝนตกอันนี้กะเพราเนื้อ ที่ไหนเขาขายเนื้อกันบ้างราคานี้ไม่มีหรอก
ไม่มีแล้วแม่
ให้ให้เหมือนกันหมดทุกคนแม่คือจะไม่ลำเอียงคนที่มาแบบเขาจะได้บอกปากต่อปากว่าขนาดนี้ขนาดนี้ถ้าเราให้ลำเอียงมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เราต้องให้เสมอต้นเสมอปลาย
จ้ะ
คนที่กิน แต่ยอดขายก็ถือว่าใช้ได้คนเขาไม่กล้าเสี่ยงกับแม่แต่แม่ขายด้วยความจริงใจ
อืม
ไม่สน ขายได้ก็ทำโรงทานเก็บไว้ปีหน้าก็มีอีกจองไว้วัดไหนวัดไหนจองทำบุญ
จ้ะ
ร่างกายอายุสามสิบห้าปียังไม่เป็นไร
หือ
ลูกอายุสามสิบห้า
<chuckles> อ๋อ
ลูกแม่แม่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะอยู่เนี้ยทำงานทุกวันทีเดียว
จ้ะ อืม
ไม่มีปวดหัวตัวร้อนนะนะจะมีสักครั้งหนึ่ง
แข็งแรง โอ้ยดีแล้วแม่
โอ้ร่างกายดีมาก แต่เป็นคนจิตใจที่ไม่โกรธอะไรแบบชอบอยู่สนุกสนานเฮฮาไม่เครียด
ค่ะ จิตใจดีเราก็ไม่ป่วย
มาก สนุกกินอิ่มนอนหลับขับรถไปหาผู้ชายไกลน่ะสามสิบกิโล
ใช่ค่ะ <chuckles>
ไปหาผู้ชายในฝัน
<chuckles>
เย็นก็ไปแล้วไปหาเขาเลยที่ กลับไปหาผู้ชายในฝัน
<chuckles>
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาก็มาแรง
จ้ะ
ขึ้นมาขายแต่ก็มันอยู่ในน้ำแม่คนกินแล้วเขาก็กินแล้วก็ติดใจ
อืม
ไม่งั้นเศรษฐีจะเหมาร้อยจานเหรอ
โอ้
เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย
ว้าวสามสิบค่ะ
เนื้อ
โอ้ยน่ากินค่ะคุณผู้ชม อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แล้วก็ตักสั่งกะเพราเนื้อนะคะ แล้วก็กะเพราหมูกรอบหมูสับค่ะ แล้วก็นี่ ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าบาทค่ะ เป็นทะเลด้วยมีกุ้งสองตัว อืม นะชิมเลย อืมกินก่อนให้ให้ให้ได้ชิมก่อน ยี่สิบห้าบาท ถ้าไข่ดาวห้าบาท
สามสิบ
ใช่
อืม อร่อย
ยี่สิบห้าบาท หายากแล้วนะ
ใช่
ตามสั่งยี่สิบห้าบาทไม่มีแล้วนะ หิวข้าวด้วยค่ะคุณผู้ชม จริงๆ ไข่ดาว
เด็ดจริง
อืม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แม่บอกว่าเพิ่งมีได้เดือนหนึ่งนะ ลองชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ของใหม่ของใหม่
อืม เมนูใหม่ เมนูใหม่ เตี๋ยวเป็ด
อืม อร่อยแล้วหอมน้ำซุปหอมมาก
อืม ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเท่าไหร่นะ
วันนี้เป็นเกาเหลา
ออกไปเกาเหลาใช่ปะ นี่น้องของแม่แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปรุงนะเนี่ย
มา
นี่วุ้นเส้นลองชิมน้ำซุปดู โอ้ยี่สิบห้าบาทเยอะแล้วเนี่ย
น้ำซุป
อืม นัวปะ
นัว น้ำซุปใส
เป็นน้ำใส
น้ำซุปใสนะครับแต่ว่า
อืม
หอมอร่อย
หิวข้าวกันเลยทีเดียว
อันนี้เด็ด
เด็ดใช่ไหมกะเพราเนื้ออืม เนื้อสับยี่สิบห้าบาทถ้าเป็นไข่ดาวสามสิบค่ะทุกคน นะ มาค่ะน้ำพริกน้ำปลา
อยู่ทางนี้
อยู่นี่ใช่ไหม อ่าหมูสับหมูกรอบ มาราดเลย หิวข้าวมากค่ะทุกคน นะ ข้าวเช้านะนี่พูดจริงข้าวเช้าค่ะมื้อแรกเลย มาตักตั้งใจมาหายายเหลาเลยนะคะ ก็มาที่ระยองเนี่ยก็ตักก็ จี พี เอส มานะ <laughs> มาไม่ถูก อืม อ่ะชิมค่ะ ยี่สิบห้าบาทร้านยายเหลา อืม อร่อย เป็นแบบ สไตล์กับการผัดแบบ บ้านๆอ่ะโบราณโบราณอ่ะ อืม อืมเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ อืม ยี่สิบห้าบาท น้ำซุปด้วย อืม น้ำซุปนัว หนูขอลองชิมอันนี้หน่อย
ไปแล้วนะคะ
อืมดูดิ
ห้าชามจ้ะ
ร้อยยี่สิบห้าบาทคนสวย
อืม
เคยมาทีแล้วไม่เห็นรู้จักแม่
มาที่ฟ้ามาแต่บ่อย
มาบ่อย
ถ้าไม่ถ้าไม่เคย ยายให้กินหรอก
จำได้ บอกก่อน
เนี่ย
ไปแล้วจ้ะแล้ววันเดี๋ยวมาหาอีกนะ
วันที่หนึ่งมากินฟรีไหมล่ะ
อืม
ไม่รู้จักวัดเขาชะเมาเลยหนูเนี่ย
โหน้ำตกเลยวิ่งเข้าไป
อืม
เดี๋ยวไปดูแล
ป้ายผู้ใหญ่
เป็นแบบโบราณโบราณชอบอะอร่อยอะ
เพราะวันที่หนึ่ง
นี่ไม่ได้ปรุงเลยนะ
ไม่ไม่ต้องปรุงเลย
มันเป็นวันทำบุญเข้า
อืม
แบบไม่ต้อง
พรรษา
แค่ใส่
ปรุง
แล้วหนูก็แล้วหนูก็ไปหากินตั้งแต่เจ็ดโมงเลยอ่ะ
พริกใส่อะไรนี่ อร่อยอยู่แล้วอะ ยี่สิบห้าบาทอะ
เขาแห่เทียน
นี่
อืมอร่อย
ก็แห่กันมาจ้า
เริ่มกี่โมงครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยยายแจก
จ้ะโอเคค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับ โอ้ยก๋วยจั๊บป้าเหลาอย่างนี้เลยนะ
ลูกหนูเยอะนะจะพอกินเปล่า
ก็จะงามเลยมึงขนมาทั้งขบวนกูก็แจกแม่งน่ะ บ้าป่ะ
สบายดี
แต่ว่าแต่เจ้าภาพยังไม่มาห้ามห่อนะบอกไว้ก่อน
ขอห้ามห่อ
ไม่เจ้าภาพยังไม่มา ถ้าเจ้าภาพมาแล้วคือเราให้ห่อเดี๋ยวเขาจะ
อืม
เตรียมถุงผ้าไปเยอะๆเลย
อร่อย
ไม่เดี๋ยวกลัวว่าเราไปน้อยเขาเหมาไง
วันที่หนึ่งนะคุณผู้ชม วัดเขาชะเมานะคะ แม่มีแจก
เดี๋ยวว่าเขาเหมา
ก๋วยจงก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
นี่นะ
ฝนมาเลย
อืมก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ป้าไปเดี๋ยว
นะใครที่มาเที่ยวระยองนะคะ ก็อย่าลืมมานะ
อ๋อแค่จัดไป
มาทำบุญด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้แม่เชิญชวน เอฟ ซี หน่อยค่ะคุณผู้ชม
อาชีถ้ามาเขาชะเมามาหายายเหลานะช่วยมาแดกหน่อยนะ
แม่
ที่สิบห้าบาทนะของกูเก่าๆเน่าๆตรงนั้นไม่แดกกูช่วยไม่ได้ไปยัดหาร้านอื่นนะ ช่วยกันมาหน่อยนะ โอเค เปิดทุกวันแต่วันที่หนึ่งมีแจกฟรี
โอเค อ่า วันที่หนึ่งมีแจกฟรีด้วยค่ะ
อยู่วัดเขาชะเมา
อืม
ไปกินได้เลยทุกคน
ของของแม่มีมีอะไรบ้างนะ
ก๋วยจั๊บกับข้าวต้มหมูกับกุ้ง
อืม โอเค
อืม
แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้อยชาม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้อยชามนะคุณผู้ชม
อืม อืม
ใครที่มาเที่ยวระยองนะมากินได้วัน
มากินได้นะวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวัด
ที่หนึ่ง
ทำบุญ
เขาชะเมานะแม่นะ
วัดเขาชะเมา
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอแม่
ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยจนหมดเลยอ่ะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงยันหมดเลยนะคุณผู้ชม
อืม
นะ
มายัดหาได้นะจะมาหาพี่เหลาได้เฮฮา
อ่า <laughs> มาหายายเหลานะคะคุณผู้ชมมาหายายเหลาใจบุญได้นะคะสำหรับ
ไม่บุญบุญละค่ะด่าดีใจอีห่า ใจบุญที่ไหน
<laughs> อร่อยด่าดีนะร้านนี้ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ตังด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากมาที่อ่าระยองนะ ก็อย่าลืมมาแวะร้านแม่นะคุณผู้ชมไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ตังต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแม่สวัสดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยไปโชคดีเดี๋ยวมาใหม่